สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะพิมก็ยังอยู่ที่ฮิลตันพัทยานะคะตอนนี้อากาศช่วงบ่ายแดดดีมากน้ำใสมากคือแบบมุมมองของพัทยาจากมุมสูงเนี่ยทำให้พัทยาเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะคะตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ระเบียงของห้องนะดูดูสังเกตนะว่าลมมันดีขนาดไหนหัวกระจัดกระจายนะคะเมื่อวานนี้จากที่โพสต์เห็นกันไปแล้วคือว่าทริปนี้เนี่ยจัดของแบบอย่างรีบๆอะค่ะแล้วก็รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมีงานมีอะไรก่อนอันนี้ก็เลยไม่มีเวลามานั่งจัดรายละเอียดอะไรทั้งหลายปรากฏว่ามาถึงลิปกลอสก็ลืมเอามาไอ้นั่นลืมมานี่ลืมมารวมไปถึงกางเกงในลืมเอามา เป็นไปได้ยังไงนะหลายคนจะงงแล้วมันไปได้ยังไงนะทำไมลืมเอากางเกงในมานะคะลืมไปแล้วนะคะก็เลยไปที่ร้าน LaSenza เมื่อวานตามที่บอกก็เลยจะเอามาแกะให้ดูกันว่าไปถอยอะไรมาบ้างนะคะ แต่เวลาเราเข้าไปร้านแบบนี้เสร็จแล้วว่ามันมักจะไม่ได้ได้ออกมาเฉพาะแค่ชุดแค่กางเกงในตัวเดียวหรอกมันจะแบบเข้าไปแล้วก็แบบสติหลุดกระจายกระเด็นแล้วก็แตกซ่านอยู่ในนั้นนะคะคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพิมเอ่อชอบใส่พวกชุดชั้นในที่เป็นแบบแปะบ้างนะคะหรือว่าไม่มีสายอะไรอย่างนี้บ้างนะคะเพราะว่าบางทีเราใส่เสื้ออย่างเงี้ยเรามีแบบเปิดหลังเรามีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้แบบมันดูคล่องตัวไม่ต้องมาคอยแบบจับสายหลบอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะรำคาญเลยใช่ไหมวันนี้เนี่ยเข้าไปที่ LaSenza นะคะก็เลยได้ออกมาสองตัวจะเป็นตัวสีขาวแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวสีดำที่เป็นลูกไม้ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีความเหมือนกันหนึ่งอย่างคือว่าตรงเต้าเนี่ยนะคะตรงเสริมเป็นเจล นิ่มมากใครยังไม่เคยนะแนะนำว่าลองไปที่ร้าน LaSenza ดูคุณไปยืนจับแล้วคุณจะแบบยืนอย่างเงี้ย เพลินเพลินนะคะตัวแรกตัวนี้นะคะสีขาวพิมพ์ หยิบมาเป็นไซส์ สามสิบสี่ บี นะคะพิมพ์เนี่ยเป็นคนคับ B ทีนี้รอบตัว สามสิบสอง ถามว่าใส่ไม่ได้เหรอก็ใส่ได้ไม่ใช่เป็นคนตัวใหญ่อะไรแต่ว่าถ้าเกิดเป็น สามสิบสี่ เนี่ยมันสบายกว่าหน่อยนะคะทำให้พิมพ์เนี่ยเอาตะขอมาไว้ที่ตัวอันด้านในสุดเนี่ยก็ยังได้ถ้าเกิดวันไหนที่บวมขึ้นมาหน่อยก็กระเถิบกระเถิบออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใส่ สามสิบสอง เนี่ยนะคะบางทีมันพอดีเกินไปอะไรเงี้ยอยากให้สบายๆก็จะเลือกมาเป็น สามสิบสี่ เสมอนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่แน่นอนนะคะเป็น T-shirt bra คือแบบเนียนจากข้างนอกแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงนี้ค่ะ คุณมองตรงนี้นะด้านในด้านหลังนี้นะคะปกติเนี่ยขอบด้านล่างตรงนี้นะคะของชุดชั้นในประเภทที่เป็นมีโครงเนี่ยตรงนี้จะเป็นลวดออกมาแล้วแต่ตรงนี้เนี่ยมันคุณเห็นไหมที่มันเป็นนูนๆตรงนี้เนี่ยคือจะยังเป็นตัวฟองน้ำของเขาอยู่นะคะซึ่งเป็นฟองน้ำเจลเนี่ยนะมันทำให้เวลาที่คุณใส่แล้วอะค่ะมันจะไม่มีการกดอย่างหนักหน่วงของลวดข้างในโอ้ตัวนี้ก็เลยน่าสนใจมากเลยจับมานะคะแล้วก็สายนะคะถ้าเป็นสายสีขาวเนี่ยคือเป็นสายสองแพร่งแบบนี้ <laughs> น่ารักดีนะคะแล้วก็มีสายที่เป็นสายซิลิโคนใสให้มาด้วยของ LaSenza เนี่ยปกติถ้าเขามีสายซิลิโคนใสเนี่ยเขาจะใส่ถุงแยกมาให้แบบนี้นะคะตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะราคาเต็มแล้วอีกตัวหนึ่งตะดึงนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็น สามสิบสอง ซี ถามบอกทำไมตัวนี้ สามสิบสี่ แล้วตัวนี้ สามสิบสอง ล่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตะขอหน้านานๆจะหาได้ทีนะคือชุดชั้นในตะขอหน้าที่แบบว่าถูกใจเนี่ยมันยากนิดนึงนะคะ พอทีนี้มันเป็นตะขอหน้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีระยะของตะขอให้เราเลือกว่าจะในสุดกลางๆหรือข้างนอกอย่างนี้ถูกไหมเพราะนั้นเราต้องเลือกอันที่มันกระชับนิดนึงค่ะพิมก็เลยเลือกที่จะเอ่อเอาเป็นตัวเบอร์สามสิบสองนะคะแต่เป็น สามสิบสอง ซี แทนทำให้แบบว่ามันไม่แน่นมากเกินไปนะคะตัวนี้ก็แบบน่าเหมือนกัน จับแล้วมันมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสายแบบสายดำธรรมดานะคะซิงเกิลแล้วก็มีที่เป็นสายใสให้มาด้วยสำหรับตัวนี้เนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จากที่เห็นตอนนี้เนี่ยคือเขามีโปรโมชั่นบราราคา ห้าร้อย หกร้อย เก้าร้อย อะไรของเขาไม่รู้อะค่ะ ถ้าเกิดอยากดูก็ลองดูแล้วกันนะ เพราะอันนี้เนี่ยคือพิมพ์บอกให้ที่เป็นราคาเต็มที่อยู่บนป้ายนี้นะคะ แต่ว่าเขามีแบบ ห้าร้อย หกร้อย เก้าร้อย พันหนึ่งอะไรของเขาเนี่ยไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดมีโปรโมชั่นตลอดเวลานะคะ ที่ร้าน LaSenza ใครชอบแล้วก็ยัง ด้านหลังร้านมี clearance <laughs> ด้านหลังร้านมี clearance แบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนกางเกงใน นะคะ ผลจากการลืมกางเกงในมาค่ะ จัดมาปึกหนึ่งนะคะ หลากสี แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่แบบว่าไม่ถึงกับปี๊ดมาก เพราะเขาจะมีสีแดง สีชมพูปี๊ด สีม่วง สีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้จัดมานะคะ กางเกงในเนี่ยราคาเท่ากันหมดคือตัวละ เอ่อ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โดยที่มีโปรอยู่คือ ถ้าซื้อ ห้า ตัวลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ แปด ตัวลด สามสิบ เงี้ย แนะนำว่าไปกับเพื่อน แล้วซื้อกันคนละ สอง ตัว ตัว สอง ตัวอะไรอย่างเงี้ย จะได้ลด สามสิบ นะคะ จะได้แบบว่าไม่นานเนี่ย ตัวแรกของพิมพ์จะเป็นแบบออกแนวผ้าคอตตอน นี่ แล้วก็มีขอบแบบว่า ลูกไม้เกือบลูกไม้นิดๆนะคะ แบบนี้ ตัวแรกแล้วก็มีด้านหน้าเป็นริ้วๆ ตัวที่สองจะเป็นแบบเนื้ออย่างย้วยนะคะ ใส่สบายมาก คือรุ่นนี้เนี่ยใส่อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทา แล้วก็ทรงเดียวกันนะคะ สีดำ แล้วก็ทรงเดียวกัน สีครีม แสดงให้เห็นถึงความชอบนะ เพราะพี่มาใส่รุ่นนี้อยู่แล้ว ยี่ห้อนี้รุ่นนี้เบอร์นี้นะคะ เบอร์ เอ็ม อยู่แล้ว ก็เลยเลือกมาอีก ทีนี้ความพิเศษของกางเกงในของ LaSenza คือว่าเขามีไปจนถึงไซส์ เอ็กซ์ แอล อะค่ะ แล้วปกติเนี่ย พิมพ์ซื้อกางเกงในยี่ห้อทั่วไปนี้พูดตามความจริงว่า มันหายากมาก เพราะว่าพอสะโพก สามเจ็ด สามแปด ปุ๊บเนี่ยนะคะ ต่อให้กางเกงในยี่ห้อทั่วไปต่อให้ไซส์ L แล้วอะใส่แล้วก็ยังรัดเนื้อคือแบบเนี่ยเหมือนรัดอย่างเงี้ยแล้วก็กดลงไปกดลงไปนะคะเวลาใส่ก็แบบโอ้โหทรมานแล้วก็ดูตัวเป็นป้องป้องป้องสะโพกป้องต้นขาแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่โอเลยอะแต่ว่ายี่ห้อนี้เนี่ยคือเขาตัดเย็บมาแบบมันสบายมากๆนะคะ ขอบขาขอบอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่มีการกดรัดทั้งสิ้นทำให้เลือดลมไหลเวียนดี <laughs> แล้วก็เวลาใส่เสื้อผ้าแล้วมันไม่ดูแบบเป็นป้องๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคิดดูว่าพิมพ์อะสะโพกสามสิบแปดอะพิมพ์ยังใส่ไซส์ M เลย ถ้าเกิดคุณสะโพกใหญ่กว่าพิมพ์นะ ไปลองค่ะ แนะนำว่าไปลอง เพราะว่าของเขามัน work จริง แล้วก็ซื้อแบบที่เป็นขาบอยมาด้วยนะคะ สองตัว นี่อันนี้จะแบบว่าเป็นลายนิดนึง ลายเสือลายเสือนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบพอดีว่ามาทะเลเนาะ เราก็เลยให้มีสีแบบนี้สักตัวนะคะ แบบว่าให้มีสีสันในชีวิตบ้างงั้นเดี๋ยวจะเบื่อนะคะ กางเกงในทุกตัวก็คือจะเป็นเอ่อ ไซส์ M หมดเลย เอ้ยยังขายอีกตัวหนึ่งนี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะปรึ้งคล้ายๆกันเนาะ อันนี้จะเป็นแบบสีฟ้าหน่อย นี้จะเป็นออกสีเขียวหน่อยนะคะ ก็คือขาบอยแบบนี้ก็ใส่สบายดีเหมือนกันนะคะ ใส่สบายดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาแบบใส่กับชุดนอนนะคะ พวกเนี้ย พวกที่เป็นขาบอยเนี่ยพิมชอบที่จะใส่กับชุดนอน ส่วนเวลาไปข้างนอก จะชอบใส่แบบนี้มากกว่านะคะ เวลาใส่เสร็จขามันก็จะแบบยืดยืดนิดนึงใส่สบายนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะ ลองเกงในนะคะลองชุดชั้นในนะคะ ก็ไปลองดูแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าพิมจำไม่ผิดเนี่ยนะของ LaSenza เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวยกทรงตัวชุดชั้นในของเขาเนี่ยนะเอ่อคู่แข่งโดยตรงของเขาก็ออกแนวแบบ Victoria's Secret อะค่ะ เพราะดีไซน์ของเขาอะไรของเขาเงี้ยหูตอนนี้นะยิ่งมีรุ่นที่แบบหลังเป็นเพชรเป็นเป็นลูกไม้เป็นโอ้โหสวยมาก แต่เนื่องจากว่าพิมไม่แนวไงพิมไม่ใช่คนใส่เสื้อแบบเปิดข้างหลังเพื่อจะโชว์ชุดชั้นในพิมชอบแบบว่าเก็บซ่อนอะไรอย่างงี้มากกว่านะคะ เพราะนั้นเราก็เลือกสไตล์ที่แบบเหมาะสมกับเราเนอะลองไปดูค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นเยอะตลอดเวลา เดี๋ยวนี่ใกล้ถึงเวลาที่พิมจะต้องออกไป afternoon tea แล้วนะคะ เพราะนั้นก็ขอเวลาเอาชุดชั้นในต่างๆไปเก็บในตู้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ